บัตรมี 3,500 2,000 แล้วก็ 1,000 นะคะ ซึ่ง 3,500 กับ 2,000 เนี่ยสามารถเลือกที่นั่งได้ซุกี้จินดาอร่อยไหม ไม่เคยกินค่ะ คือกลุ่มปิดคุยขอบคุณค่ะ นี่รู้เลยใช่ไหมเนี่ย ขนตาล่าง
ใช่ 299
ขนตาล่างหลุดเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย ขนตาล่างหลุด
เฮ้ย
บ้า บ้า
เพลงจะโดนเปล่า
หลุดไม่ได้หลุด คิดถึงกันบ้างไหม
spoil เพลงเหรอ
คอยร้องคู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ร้องกี่เพลงไม่บอกบอกได้เหรอ
ลุ้นมาลุ้น
ไปดูเอาเอง แต่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าหนูจะขึ้นตอนไหน แอดมินปักหมุดให้แล้วนะคะ ใครที่ไม่ได้มา Interfans นะคะ if you guys are interested in seeing our concert on the 17th of this month, you guys can type 299 or you guys can add line @MissGrand and then buy the ticket. It's gonna be in a private group. เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยู่กับพี่เต่านะคะ ไม่ได้อยู่กับผู้ชายค่ะ299
เห็นเหรอ
ได้ยินเสียงไงแบบ
อ๋อ
299พิมพ์มาเลย จริงๆ ใครที่ไม่สะดวกมานะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ซื้อกลุ่มปิดได้นะคะ อุ้ยเยอะเลย thank you อู้ thank you ว่าเราใช่ไหมล่ะเราอยู่ใช่ไหมล่ะ สรุปมันหลุดหรอหรืออะไรวันหนึ่ง
CF ก็
เฮ้ยโป๊ะน่ะ เฮ้ยมันหลุด
อะไร
มันหล่นมันจะเห็น จะมาเลยกิกกี้หนูน่ะ มันหลุดจริงด้วยอ่ะขนตาล่างอ่ะ
ต้องติดใหม่
พี่โฟกนั่นแหละ เดี๋ยวไปติดใหม่อย่าเพิ่งล้อ299คือกลุ่มปิดนะคะ แต่ถ้าใครที่มาหน้างานนะคะ 3,500 ถึง 2,000 แล้วก็ 1,000 นะคะ หรือถ้าใครจะซื้อ 1,000 ก่อนแล้วค่อยมาอัปเกรดก็ได้นะ ไม่ติดนะ ช่วยทำให้เจ็บกว่านี้เพราะฉันยังมีเวลา คอนเสิร์ตของปี 2023 กับ 2022 collab กันค่ะ แล้วก็จะมี fan meet ตอนบ่าย 3ด้วยนะคะ คู่มีเต่าขึ้นร้องไหม ตอบซิพี่เต๋า
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนไม่แน่นะ
กดบัตรก่อน
อุ้ยทำไมโซฟาขาดวะ ใครทำเนี่ยพะโล้หรือเปล่า วีนไลฟ์วีนแล้ว F กันเยอะๆ เข้า meet ไหม เหมือนจะเข้าทุกคนนะคะ เคยทรมานแต่ฉันอยากเห็นชาร้องกับดี้ หนูก็อยากร้องกับเพื่อนๆ แต่ด้วยความที่มันเป็นแบบ คอนเซปต์ของมันนะคะ ช่วยทำให้เจ็บกว่านี้เพราะฉัน fan meet หมดเลยใช่ fan meet ทุกคนเลยนะคะ 2022 23 รวมกันเลยตอนบ่าย 3นะคะ คอนเสิร์ตจะเริ่มตอน 2 ทุ่ม ถ้าจำไม่ผิดนะ 2 ทุ่ม Excuse me. <sighs> If anyone say bless you, then thank you. <sighs> 299ขอบคุณค่ะ ร้องกี่เพลงให้ไปรอลุ้นได้ไหม แต่ทุกคนน่าจะรู้ว่าหนูขึ้นตอนไหน ถูกปะล่ะ แต่ก็อยากให้ไปดูแบบเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ด้วยนะคะ เป็นคอนเสิร์ตแรกเลยมั้งเนี่ย ของแบบ 2023 เพราะ 2022 อาจจะเคยขึ้นหมอลำมาแล้ว แต่นี่คือ 2023 เป็นครั้งแรกนะคะ แฟนมีตเฉพาะบัตร 3,500 ใช่แล้ว Palo is running around somewhere. I think she's sleeping. บอกหน่อยบอกอะไรเอ่ย ใคร CF เราบ้าง ใคร CF แล้วกด1คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้า CF แล้วกด1มาให้ดิฉันนะคะ ดิฉันอยากทราบว่ามีใคร F แล้วบ้าง อ๋อเขาให้มัน delay แน่เลยอะเริ่มกี่โมง ถ้าเป็น fan meet สำหรับ 3,500 จะเริ่มบ่าย 3นะคะ ส่วนถ้าแบบบัตรที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นตอน 2 ทุ่มนะคะ เริ่ม เอาพลมาขายบัตร มันนอนอยู่แป๊บนึงนะ มันนอนอยู่ มันไม่ค่อยเห็น ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นโลกอะแก
บ่าย 3 meet and greet ทุกคนเลย ได้เจอทุกคน
ใช่ ไปรอลุ้นเอาว่าเขาจะให้หนูร้องกี่เพลง กดหนึ่งกดหนึ่งขอบคุณฮะ พิมพ์มาได้กลุ่มปิดใครที่ไม่สะดวกมาติดงานอยู่ไกลต่างประเทศ299พิมพ์มาเลย คุณแม่ค้าร้องกี่เพลง คุณแม่ค้ายัง ไม่บอก
ไม่ได้ อุบไปก่อน
นี่ฉันไม่ต้องเงาอุบไว้ก่อน
อุบเก่งมาก
เดี๋ยวก็รู้เองแหละตอนซ้อมน่ะ อ๋อ ใครซื้อกลุ่มปิดนะ จะได้ดูแบบตอนซ้อมเขาเรียกว่า มันไม่ใช่
spoil เล็ก
run through แต่มันคือเป็นการแบบ เหมือนอารมณ์เราซ้อมคอนเสิร์ตนั่นแหละ เฮ้ย อย่ามาแซวขนตาล่างดิมันหลุด เดี๋ยวไปติดแป๊บนึง มาไลฟ์เราลืมดูเลย International fans, you guys can buy the private group of our concert on the 17th. Good morning from Germany. Good morning. It's afternoon right now, so good afternoon from Thailand. คู่ตายายปิดท้ายคอนสามเพลงเบา ไม่รู้ ไม่รู้เดาเอง299ขอบคุณค่ะ พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย ใครพิมพ์แล้วใครซื้อแล้วบ้าง หรือว่าใครจะรอซื้อกับน้องๆคนไหนนะคะ เดี๋ยวตอน6 โมงเย็นมีsnack กับไผ่หลิวนะคะ มาไลฟ์น่าจะไลฟ์ขายบัตรเหมือนกัน ก็สามารถไปเชียร์กับน้องๆเขาได้เหมือนกันนะคะ299ขอบคุณค่ะ299ขอบคุณค่ะ ไม่มาไม่ว่า แต่ต้องซื้อกลุ่มปิดมาดูด้วยนะคะ399นี่ของอะไรเอ่ย 299 299 for private group.
ไม่ได้เฉยๆ สาม เก้า
นี่ฉันไม่ต้องเหงานั่งมองใครเขาไม่ต้องอิจฉา So excited to see you here in the Philippines. So excited to be there too. Looking forward to see all my Filipinos fans. ขอบคุณครับ299ใครที่ซื้อแล้วกดหนึ่งมาเลยนะคะ หรือว่าใครที่ซื้อแล้วกดหัวใจมาให้แม่ค้าด้วยนะคะ It's contact lens, not my natural color. It's not gonna be green and orange in the same eye. มาฉลองด้วยกันปีแล้วก็เดี๋ยวตอน5โมงเย็นนะคะ มีไลฟ์กับฟาทิสนะคะ ใน Lazada อย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยนะ เราดูชะมดชะมอยได้เลย ทุกวันนี้ใครคือชะมดใครคือชะมอยยังไม่รู้หนูขอเป็นชะมอยแล้วกัน ไม่เอาเป็นชะมดดีกว่า สายตาสั้นไหม ไม่สั้นแต่สายตายาว แล้วก็เอียง เพิ่มขึ้น100กับ150ว่าทำไมถอยรถเข้าซองแล้วมันเบี้ยว ปีนี้ เราฉลองด้วยกัน299พอชาลอตเลยขอบคุณค่ะ เอาไปยิ้มหนึ่งที ใครมาเจอกันที่งานก็มาได้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะ เข้าใจตรงกันนะคะว่า CharlotteAustin นะคะ ไม่รับของแล้ว ไม่รับของแล้ว ไม่รับแล้ว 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 ไว้มีบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยรับ โอเค หนูเป็นชะม้อยสินะ ก็ได้ ไม่รับของแล้ว ตุ๊กตา รูปภาพ ไม่รับแล้วนะ ไม่มีที่แล้ว ห้องเรามันเต็มแล้วนะ ให้เราได้อยู่ห้องแบบมินิมอลหน่อยได้ไหม ถ้าจะซื้อให้เรารอวันเกิดเราทีเดียวเลยนะ 299 thank you. It's okay if you're not gonna buy it today because you have until the 17th, until the 16th to buy it. But for the private group, I prefer you to purchase it 3 days before the concert because admin has to like invite you in. Otherwise, it's gonna be slow. หนูไม่รับแล้วจริงๆ แต่แบบทุกคนชอบเอาของมาให้แล้วมันก็ปฏิเสธไม่ได้ไง แต่ไม่รับแล้วจริงๆ ของจริง รับตังค์ไหม อุ้ยน่าเกลียดทำอย่างนี้ได้ไง พี่ฟ้าไปไหน ไปดูไอจีได้เลยค่ะ fa_อิงฟ้า8 ไม่รับแล้ว แล้วถ้าสมมติว่ายื่นมาแล้วไม่รับอย่าหาอย่าโกรธหนูนะ อย่าหาว่าหนูยิงนะ รับช่อเงินหรือเปล่า อ่ะ รับตังค์จบ
ยื่นมาเลย
<laughs> รับตังค์เพราะมันได้ใช้จริงๆ ส่วนถ้าของอะไรอย่างเงี้ย เราวันเกิด แม้ว่าเราจะมีโกดังนะ แต่โกดังมันเต็มแล้วนะ รู้ปะ แล้วยังจะมีของจากอเมริกาอีกนะ Where do we buy the ticket? You can type 299 ตายแล้วตายอีก ต้องโดนสะกดให้เย็นเอางี้ ของอะไรก็แล้วแต่ ไม่เอา จะให้บอกแอดมินก็ไม่ได้ เพราะมันไม่มีที่เก็บ การ์ดรับนะคะ ถ้าแบบการ์ดเขียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย รับ เพราะหนูเก็บการ์ดในกล่องนะคะ มันแบบมันบางไง มันแบบซ้อนๆกันได้ ถ้าเป็นของเช่นแบบตุ๊กตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีที่ไว้แล้วอะ วันเกิดปีนี้อยู่UK เออว่ะใช่ อยู่ต่างประเทศ จริงๆไม่ต้องซื้ออะไรให้หรอกจริงๆนะแบบ แค่มาหาก็พอแล้วนี่พูดจากใจจริงๆแบบไม่โกหก แค่มาหาก็พอแล้ว ตังก็ไม่เอาอ่ะ วันเกิดไม่อยู่ไทยค่ะหนูออกจากไทยตั้งแต่วันครึ่งเดือนแล้วค่ะ โอเคขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะทำงานสู้ๆนะ ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริม ไม่เอาของไม่เอาตังค์ไม่เอาอะไรเลยเอาแต่การ์ด ไม่เอาตังค์ไม่เอาของเอาการ์ดแล้วก็ให้ทุกคนมาเจอหนูแล้วถ้าอยากจะสนับสนุนหนูก็สนับสนุนหนูใน part ของการแบบ การทำงานนะคะอันนี้หนูโอเค จริงๆเหมือนอย่างเช่นอย่างเงี้ยหนูมาไลฟ์ใช่ไหมทุกคนซื้อ299หนู happy มากกว่าที่แบบทุกคนเอาตังค์มาให้หนูนะ ใช่อุดหนุนในสิ่งที่แบบเราจะได้ต่อยอดอย่างเช่นการงานต่อยอดในอนาคตนะคะ อยู่ด้วยกันนานๆว่าถ้าให้ตังค์หนูถ้าทุกคนตังค์หมดทุกคนก็จะหนีหนูไปไง ต่อไปจะเขียนการ์ดให้ได้เลย ลอตเตอรี่ก็รับรับลอตเตอรี่
เออ
<laughs> รับลอตเตอรี่รับการ์ด ปีใหม่ไม่อยู่ไทยค่ะ ไปยาวเลยข้ามปี ถ้าสมมติว่าอยากอุดหนุนหนูนะทุกครั้งที่หนูไลฟ์ TikTok ก็ไปอุดหนุนสินค้าใน TikTok ได้นะคะหนูก็จะได้ ค่า affiliate ซึ่งรู้ไหมว่าค่า affiliate ที่ทุกคนอุดหนุนหนูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันมากพอที่หนูจะนำเงินก้อนนี้พาครอบครัว ไปอังกฤษโดยที่หนูไม่ต้องแตะเงินในบัญชีเลย ตุ๊กตาเยอะบริจาคใช่ค่ะเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอาไปบริจาคให้โรงเรียนเด็กที่อยู่แถวบ้านนะคะ299เท่ากับ1ขอบคุณฮะเขียนไปจะอ่านไหมอ่านนะหนูอ่านก่อนที่หนูจะเก็บใส่กล่องทุกอัน เหมือนล่าสุดก็มีตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ อันไหนที่ยังไม่อ่านอาจจะตั้งไว้ตรงโต๊ะก่อน มันคงจะไม่มีใครจะแทนที่เธอได้อยู่ดี จริงๆดอกไม้อะซื้อมามันก็เหี่ยว บอกว่าไม่เอาอะไรเลยแม่เอ้ยไม่ใช่ฟังกันนี้ อันนี้มันคืออ้วนใช่ป่ะเนี่ยมันแบบ มันคือเริ่มอ้วนแหละ การแต่งงาน <laughs> หนูต้องไปไหมหนูต้องไปใช่ไหม วันนี้เหนื่อยหรือเปล่ามุ่งตรงป้าตั้งแต่กลับมาจากอเมริกายังปรับตัวไม่ได้แล้วมันเพลียมันเหนื่อยมันแบบเนี่ยที่อเมริกาเพิ่งจะตี 1ตี 2มั้งนี่มันคือง่วงละ ทุกคนเก็บตังค์เอาไว้แล้วเดี๋ยววันไหนถ้ามีโปรเจกต์บริจาคทุกคนเข้าเงินมาบริจาคโอเคปะ ไปทำบุญด้วยกัน ของขวัญจากอเมริกามันมีบางส่วนที่หนูต้องชิปปิ้งมาทุกคนอย่านอกเรื่องซื้อกลุ่มปิดก่อน ซื้อกลุ่มปิดก่อน299
เอฟบัตรด้วย
F บัตรด้วยใครยังไม่ F บัตร 1,000 ก็ได้มาสนุกสนุกม่วนจอย 안녕하세요ชาลอตติมิดา โลนอนอยู่ อ๋อ 1,000 เท่ากับ2วู้ฮู้ ขอบคุณค่ะ เลิศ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  มี 3,500 3,500 นี่คือจะเป็นแบบ meeting นะคะ เราจะ meeting กันตอนบ่าย 3นะคะสำหรับบัตร 3,500 สามารถเลือกที่นั่งได้ 2,000 ก็เลือกที่นั่งได้แต่ว่าไม่มี meeting นะคะแล้วก็มี 1,000 นะคะซึ่งถามว่าสมมติตอนนี้ซื้อ 1,000 ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าหน้างานอยากอัปเกรดเนี่ยน่าจะได้นะเพราะที่ผ่านมาก็สามารถอัปเกรดได้นะคะนี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า 50% คิดว่าได้ส่วนใครที่ไม่ได้มานะคะก็ซื้อกลุ่มปิด299ได้เลยนะคะ พะโล้มันเป็น time zone อเมริกาเหมือนกันป่าวะมันก็นอนเหมือนกันนะเนี่ย
สงสาร
กลับมายังไม่ได้ฟัดเลยมันวิ่งหนีอย่างเดียว ใครที่ดูอยู่นะคะสามโอ้ขอบคุณค่ะ thank you 299 299มาเยอะเลยเลิศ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  บ่าย 3คนดู 4,000 ถือว่าสุดยอด
ฝนตกไงเกี่ยวปะ
ฮะ ฝนตกก็คือไปไหนไม่ได้ถูกไหม
ไม่ทำแล้วงานเงินดูดีกว่า
And also, I'm not sure if the meeting in Philippines, the concert in Philippines, there's still tickets. I'm not sure. ขอร่วมทำบุญด้วยเฮ้ยมันดีเลยมากเลยนะเนี่ย พูดเรื่องทำบุญไปนานแล้วนะ Can you bring your green tea here in Philippines? Okay, I go. I'm gonna sell it 1,000 baht per box นะ อยู่ในกฎ ที่มี กับอังกฤษกี่วีคเหรอคะ เกือบ3มั้งไปเกือบ ก็ไปกลางเดือนจนถึงต้นปีเลย ฉันไม่รู้ ที่บอกว่ารักไม่ได้ที่จริงเธอไม่ได้รัก ถ้าเธอไม่จริงจัง ลงมาให้ความหวังฉันทำไม เพลงฟาโนน่าร้องนะคะ ซ้อมอยู่ค่ะ ซ้อมเพลง อะไรนะ ชินิอะไรสักอย่างอีกาวา ชินิโนกะอีวาอันนี้ก็ซ้อมอยู่เพื่อได้ไปญี่ปุ่น ส่วนตารางงานเดี๋ยวจะลงให้นะคะเร็วๆนี้ Grand Concert on the 17 ต้องไปทำบุญแล้วจะได้แบบ กระจายบุญหน่อยเราได้รับอย่างเดียวไงเราไม่ได้ให้เลยแต่เราก็ทำบุญออนไลน์น่าจะไม่เหมือนกันมั้ง เอาเหอะเจอแน่ รอว่างก่อนนะ อยากทำบุญให้โรงพยาบาล What is 299? 299 is the private closed group of the live concert on the 17th of this month. แต่บอกว่ารักไม่ได้ <laughs> No, I'm just joking. I'm just joking. Don't take everything serious นะ Gotta go to bed early morning here in New Year's. Good night. คนร้องเป็นญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่ แค่คันเวลาหรือเปล่า
แบบ
พิมพ์มาหรือยัง 299 close group 3,500 2,000 1,000 นะคะ3,500นะคะก็คือได้มีตอน3 บ่าย 3สนใจศิริราชไหมคะ อุ้ย ส่งมาเลยค่ะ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  เอาพี่ฟ้าไลฟ์อยู่เหรอ
ติดแต่ อ่ะ
ฮะ
เพิ่งเริ่มในไอจีเมื่อกี้
อ๋อเหรอ ทำไงอ่ะไลฟ์ชน
พี่ฟ้าอ๋อ
โอ้นี่ดี ฮะ <laughs>
ไลฟ์ไปไม่เป็นไรหรอก
Monday Doesn't matter if it's Sunday. มีแผนเปลี่ยนสีผมใช่เร็วๆนี้ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ อีก2 นาทีจะลงไลฟ์แล้วมันจะครบ 25 นาทีนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถซื้อบัตรได้ เดี๋ยวจะมามีน้องๆมาไลฟ์ด้วยนะคะ จะเป็นตอน 6 โมงเย็นสแน็คกับไผ่หลิวนะคะ ก็มาช่วยอุดหนุนน้องๆกันด้วย มาเจอน้องๆกันนะ เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องๆเลยนะคะ เออ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แล้ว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 เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งสิ เดี๋ยวจะไปแล้วใจเย็นๆนะ ไม่ได้ หนูมาไลฟ์ขายบัตรไง แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีไลฟ์อีกกับฟาทิสนะคะ ไป ดูให้กำลังใจอุดหนุนกันด้วย Goodbye.
ฮัลโหล
私の最後が
ฮัลโหลโต
中へ。
อ๋อโอเค
International fans, don't forget to buy the closed group too, okay?
พี่ ตู่ร อข้าง หลังก่อนได้ค่ะเดี๋ยว
ไปแล้วทุกคนรถมาแล้ว ไปแล้วใช่ปะ รถมาแล้วทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบายเราจะไปทำงานแล้ว ไลฟ์นี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครเปิดย้อนดูก็ซื้อกลุ่มปิดได้นะคะ หรือว่าจะมารอซื้อกับน้องๆก็ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปทำงานแล้วเจอกันใน Lazada นะฟาชินะ